อ่าสวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับพี่ ยาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า อ่า อันนี้ถ้าใครได้ยินเสียงฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเพราะผมก็ไม่รู้วันนี้ก็อยู่คนเดียวไม่รู้ว่ามีเสียงไม่มีเสียงฝากคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับถ้าได้ยินแล้วฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับวันนี้เราพบกับพี่ยาคนเดิมคนที่ จมูกทะลุ เนื้อแหว่งหายเลยวันนี้พี่เขาจะเปลี่ยนไปแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าพี่เขาจะเล่าประสบการณ์ตั้งแต่ต้นว่าไปทะลุมายังไง แล้วก็เนื้อแหว่งยังไง นะครับอ่าเรามาพบกับพี่เขากันเลย อ่าฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วย
สวัสดีค่ะพี่ยา
สวัสดีค่ะ
อืมโอ้โหพี่ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
<laughs> มีจมูกแล้วค่ะ
โอ้ มีจมูกแล้วโอ้ยขอดูด้านข้างหน่อยพี่หันหันด้านข้างให้หน่อย โอ้ โหด้านข้างโผล่แล้วขออีกข้างนึงขออีกข้างนึง โอ้ใช่คนเดียวกันมะเนี่ย
<laughs>
ใช่ใช่คนนี้หรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ยขอเทียบหน้าหน่อย ผมแบบช็อกมากเลยพี่ ขอขอเทียบหน้าหน่อยอ่า โอ้โอ้ยเขาทำให้พี่ยังไงเนี่ยทำไมถึงแบบ แบบจากที่เนื้อแหว่งขนาดเนี้ย
ก็คุณหมอทำหลายครั้งมากเลยนะคะ
โอ
จน้
งั้นแบบให้พี่เล่าตั้งแต่ต้นดีกว่าเป็นไงมาไงทำไมพี่ถึง
ทำไมถึงทะลุ
ทะลุอ่า
ก็พี่เสริมซิลิโคนแล้วมัน มัน พี่ไปร้อยไหมเพิ่มที่เคยที่เคยเล่าให้ฟังนะคะ
ก็คือแบบ ก็คือแบบเสริมซิลิโคนแบบ
อยู่แล้ว
แบบซิลิโคน ธรรมดาเลย
ใช่ค่ะ
โด่งไหมพี่
อืมก็โด่งนะคะ
โด่งแบบโด่งโด่งทั่วไปแบบทรงทรงวัยรุ่นทั่วไปเลย
โด่งปกติเนี่ยค่ะ ไม่ไม่ได้โด่งมาก
แล้วก็แล้วก็ไม่พอใจ เหรอครับ
แล้วแล้วพี่ก็ไปดู คลิปเขาร้อยไหมดีดปลายจมูกนะคะ ให้เหมือนตุ๊กตาพี่ก็ไปทำ ไปร้อยเลย
ยังไงนะพี่แบบดีดร้อยไหมปลายจมูกแบบ
ใช่ค่ะร้อยตรงร้อยตรงปลายปลายเนี่ยค่ะ
แบบ อ๋อ แล้วก็เชิดขึ้นอีก
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าร้อยไหมดีดปลายจมูก
แล้ว แล้วเป็นไงมาไงฮะทำไมถึงมัน
สวยค่ะ สวยมากเลย
ตอนแรกสวย
สวยมากเหมือน
แล้วประมาณกี่เดือนถึงเป็นอย่างนี้ครับ
เดือนแรกมันก็แดงเลยค่ะ
อ๋อทำเดือนแรกแล้วแดงเลย
ใช่ ร้อยมาเดือนแรกก็แดงเลยค่ะ
แล้วคือยังไงฮะแบบพอแดงแล้วก็ได้กลับไปที่ที่เดิมไหม
ค่ะ คุณหมอที่ร้อยให้ก็ให้ยามากิน มันก็หายแดง ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็หายแดงหายแดงแล้วเป็นไงมาไงฮะ
หายแดงพี่ พี่ก็คิดว่ามันจะไม่เป็นอะไรแล้ว คือคิดว่ามันหายไปแล้วอะค่ะ พี่ก็เลยกลับ ฝรั่งเศส
กับฝรั่งเศสเลย
ใช่ค่ะกลับไปแล้วทีนี้มันก็แดงมาอีกค่ะ
แล้วเราได้กินยาตัวเดิมไหม
แดงแดงมาอีกพี่ก็ไปหาหมอที่ฝรั่งนะคะที่ฝรั่งเศส
อ๋อ
เอาเอายาตัวเดิมไปให้คุณหมอดูคุณหมอที่นู่นก็ให้ยาเหมือนเดิมมากิน
อ่าแล้วคราวนี้เป็นไงฮะมันหายแดง
ค่ะ ค่ะมันก็หายแดงอีก
แล้วประมาณกี่เดือนถึง
แล้วประมาณ กินยาหมดนะคะกินยาหมดประมาณสองเดือนมันก็แดงอีกเหมือน มันทะลุค่ะทีเนี้ยมันเริ่มเริ่มทะลุเป็นเม็ดเหมือนสิว
คือทะลุตรงตรงไหนก่อนต้องต้องอธิบายนิดนึงฮะผมแบบ
แรกแรกเลยตรงนี้ค่ะ
คือ
ตรงตรงเนี้ยค่ะ
เป็นเป็นสิว
ตรงตรงนี้ค่ะ
เป็นสิวตรงนี้เลยเหรอครับพี่
ใช่ค่ะพี่พี่นึกว่าพี่เป็นสิวแต่จริงๆมันทะลุค่ะพี่ไม่รู้ไง พี่ก็ไปบีบสิวก็เป็น
อ๋อแล้วพี่บีบบีบด้วย
ใช่นึกว่าเป็นสิวก็ไปบีบสิวบีบน้องออกอะค่ะเหมือนบีบสิวเลย บีบไปบีบมาก็เห็นเห็นซิลิโคนขาวๆพี่ก็ว่า พี่ก็เอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มดูมันก็ไม่เจ็บ พี่ก็เลยว่าตายแล้ว ซิลิโคนแน่เลย
โอ้แล้วตอนนั้นพี่ช็อกไหมพี่ที่บีบสิวแล้วมันเจอซิลิโคนอะ
ใช่
ช็อกช็อก
พี่ก็ว่าจะทำยังไงดี
แล้วแบบเป็นไงพี่พี่ตอนนั้นอารมณ์แบบกระวนกระวายแบบกังวล
กังวลมากเพราะว่ามันโควิดด้วยค่ะมันกลับมาไม่ได้
อ๋อโควิดด้วยช่วงนั้นช่วงโควิดระบาดแรกๆเลยเนาะ
กลับกลับไม่ได้ช่วงนั้น ใช่ โควิดไม่มีเครื่องบินเลยค่ะเขาเขางดบินงดอะไรช่วงนั้นนะคะที่จมูกพี่ทะลุอะ
อ๋อตอนนั้นคือพี่อยู่ฝรั่งเศสแล้วบีบสิวแล้วก็ทะลุ
ใช่ค่ะใช่
เห็นซิลิโคนแล้ว
ค่ะ
ก็คราวนี้ก็ติดต่อมาทางคลินิกเดิมที่เคยทำร้อยดิไอไหมปลายจมูกก็บินมาไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบิน
แล้วคราวนี้ทำไงแก้แก้ที่ฝรั่งเศสเลยหรือเปล่าฮะ
พี่ก็ไปหาหมอที่ฝรั่งเศสค่ะแต่คุณหมอเขานัดนัดยาวค่ะนัดส่งส่งไปเรื่อยค่ะ เพราะเพราะว่าพี่อยู่เอ่อชนบท
อ๋อแบบเหมือนผัดผัดไปเรื่อย
ส่งไปที่โรงพยาบาลในเมืองไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งรอเวลานานนะคะเพราะพี่ไม่ได้ไปคลินิกค่ะพี่ไปโรงพยาบาล
ๆอ๋อ อ๋อไปโรงพยาบาลเขาก็ส่งต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็คราวนี้คือแบบ
ธรรมดา ค่ะ นานเลยทะลุใหญ่เลยค่ะทีนี้
โอ้โหแบบยังไงนะพี่
มา นานก็มาทะลุปลายอีกทีเนี้ยพอพอรอคุณหมอฝรั่งเนี่ยค่ะ
ฮะ คือตอนแรกพี่ทะลุแค่นี้เองนะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วไงทำไมกลายเป็นทะลุตรงนี้ได้อะ
มันลาม
มันลาม
ใช่
แล้วแบบ แล้วแบบพี่ทำไงอ่ะ
พี่ก็ไปหาหมอ <laughs> แต่
หาหมอที่ที่ฝรั่งเศสอีก
ค่ะหมอก็ให้ยาตัวเดิมนะคะมากิน
ขนาดเห็นซิลิโคนแล้วก็ยังให้ยากินอีก
ให้ยามากินแต่เขาเขาต้องส่งต่อไปเรื่อยๆไงคะเพราะว่า พี่ไม่รู้ว่าควรจะไปที่คลินิกความงามพี่ไม่รู้พี่ไปโรงพยาบาลธรรมดาเลยค่ะ
อ๋อก็คือต้องไปคลินิกศัลยกรรมความงามเนาะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
แต่คงจะแพงอะค่ะไม่ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแล้วแล้วพี่เป็นไงมาไงทำไมถึงมาที่ธีรพรคลินิกได้หลังจากที่แบบคุยฝรั่งเศสนั่นน่ะ
ใช่มันไม่ถึงคิวนัดพี่สักทีแล้วทีนี้โควิดเริ่มซาเริ่มมีเครื่องบินมาสถานทูตก็เริ่มเริ่มรับคนไทยมาพี่ก็มาค่ะ
มาเลย
มาเลย
ก็คือติดต่อมาทางที่คลินิกธีรพรคลินิกเลยคือตอนแรกพี่พี่หายังไงในอินเทอร์เน็ตว่า
ใช่พี่หาใน YouTube หรือ Google อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะที่พิมพ์คำว่าจมูกทะลุ
อ๋อแล้วมันก็ขึ้นของธีรพรคลินิกเลย
ขึ้นหลายที่ค่ะแต่พี่ก็
เลือก
ขึ้นขึ้นหลายคนอยู่นะมีมีหลายคลิปให้ดูอยู่ค่ะ
ก็เลือกเลือกยังไงพี่เลือกยังไงบ้างทำไมถึง
แต่พี่ก็ เลือกมาที่นี่
อ๋อก็คือแบบเลือกสุ่มๆแล้วก็ติดต่อมา
ไม่เพราะเห็นเคสอันนึงอ่ะใหญ่มากแต่ใหญ่ไม่เท่าพี่
อ๋อก็คือเคสที่หน้าเละๆใช่ไหมพี่
พี่พี่พี่ ไม่ใช่ไม่ใช่เคสจมูกทะลุ
จมูก อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ้สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับคือเคสนี้เป็นเคสพิเศษมากๆรักษาเรากับเรามาปีนิดๆและปีปีนิดๆปีกว่าประมาณปีสองเดือน
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือพี่เขาจมูกทะลุนะครับก็คือให้พี่เขาเล่าประสบการณ์มาอยู่นะครับว่าเป็นไงมาไงทำไมถึงจมูกทะลุนะครับ ก็คือ พี่เขาไปร้อยไหม ปลายดีดขึ้นมา
ดีดดีดปลาย
ดีดดีดปลายขึ้นมาให้มันเชิดเชิดมันก็เลยทะลุ
ค่ะ
อ่าแล้วคราวนี้คือปัญหาคือพี่เขาอยู่ฝรั่งเศสแล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือติดโควิดไม่มีไฟล์บิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วคราวนี้พี่เขาก็เลยมาแบบติดต่อมาทางธีรพรคลินิกแล้วแบบยังไงเขาส่ง ไฟ emergency มาป่ะหรือว่าแบบ ยังไงบ้างฮะ
ตอนตอนที่บินมาน่ะเหรอคะ
ใช่ฮะ
ก็มากับสถานทูตสถานทูตส่งเครื่องบิน ไปแต่เราก็เสียตังค์นะคะไม่ใช่ฟรีนะ
อ๋อ ก็คือมามาอย่างนี้เลยเหรอพี่
มาอย่างนี้เลยค่ะ แต่มันปิดแมสไม่มีใครเห็น
อ๋อก็ปิดแมสไม่มีใครเห็น
ปิดแมสแล้วพี่ก็เอาที่ปิดแผลปิดไว้เพราะว่ากลัวเชื้อโรคเข้า
อ๋อ
ก็ไม่มีใครเห็นพี่
แล้วก็คือมาที่
มาถึง
ก็มาแล้วโดนกักตัวไหมพี่โคโควิด
ใช่ค่ะกักตัวสิบสี่วันก็กว้างไปใหญ่เลยตอนตอนแรกตรงนี้ไม่ไม่กว้างนะคะตตรงนี้นิดเดียวตรงปลายอ่ะ มากักตัวอยู่ที่นี่สิบสี่วันกว้างได้เท่านี้ค่ะมันเร็วมันกินเร็วมากๆเลย
อ๋อก็คือ ก็คือตอนแรกเป็นแบบรูเล็ก
ใช่ ไอ้ไอเนี้ยใหญ่อยู่แล้วตอนมาแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันมันมาเป็นทีหลัง
ๆอ๋อ อ๋อตอนตอนที่โดนกักตัวรอบโควิดรอบครั้งที่แล้วสิบสี่วัน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเขาไม่ปล่อยเหรอพี่เขาเขาเห็นซิลิโคนพี่ไหม
ไม่ปล่อยเห็นค่ะเห็นเพราะเขาแหย่จมูกตรวจอ่ะเขาเห็น
เขาเห็นซิลิโคนพี่
เขาไม่ปล่อยพี่ก็ถามเขานะว่า เออปล่อยพี่ไปก่อนได้ไหมเพราะพี่จะรีบไปรักษาจมูกเขาบอกไม่ได้
อ๋อ
เขาบอกขนาดคนเป็นไส้ติ่งยังไม่ให้ออกเลยเขาว่าอย่างนี้
อ๋อสมัยสมัยที่แบบ
แรกๆเลยช่วงนั้นน่ะ
โควิดแรกๆเลยอ๋อมันต้องมาตรการเคร่งครั่ดนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช พี่ก็ทำใจ
ก็ทำใจมันก็เลยแบบเวอร์ตรงตรงที่ state quarantine รอบแรกสิบสี่วัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นสภาพนี้
ใช่
ก็ พอมาครบสิบสี่วันพี่ก็ตรงมาที่ธีรพรคลินิกเลย
ใช่
แล้วเป็นไงฮะหมอพอพอมาถึงคุณหมอชนเจอหมอชลธิศใช่ไหมฮะ
เจอค่ะ
อาจารย์ชลธิศเขาว่าไงบ้าง
คุณหมอคุณหมอไม่รับปากว่าจะทำให้เลยนะคะคุณหมอเห็น
ตอนแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ก็ตกใจว่าตายแล้วคุณหมอจะทำให้ไหมเนาะ พี่ก็คิดว่ามันแผลมันคงใหญ่ไปคุณหมอคงไม่ทำให้
อ๋อแล้วคุณหมอก็บอกว่าไม่รับปากว่าจะทำได้ไหม
<laughs> แล้ว คุณหมอไม่รับปากคุณหมอ คุณหมอสองวัน ค่อยติดต่อไป
อืม
อ๋อ สองวันค่อยติดต่อหาพี่
ใช่ค่ะ
แล้วคุณหมอเขาว่าไงฮะ
ก็มาทำเลยสองวันน่ะมาทำเลยทีเนี้ย
อ๋อก็คือแบบ ไม่คือคุณหมอก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงใช่ไหมพี่
<laughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันคุณหมอคงไปไปไปคิดไปนอนคิด
ก็ ไป ไปหาวิธีมา
จะทำไง พี่ก็สวดมนต์ไหว้พระโอ้ยสาธุสาธุขอให้คุณหมอ
แล้ว
ทำให้ทีเถอะอย่างงี้
ก็คือแบบพี่ก็รออีกสองวันตรงหน้าอย่างนี้
ใช่
พอคุณหมอเขาก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง
ใช่
อ่ะแล้วสุดสุดท้ายก็คือคุณหมอก็ทำให้วันนั้น
ทำให้
แล้ว
สองสองวันกลับมาคุณหมอก็ผ่าให้เลยค่ะ
อืม
ผ่าเลยขึ้นขึ้นเตียงเลยค่ะ
ผ่ายังไงบ้างฮะ
ผ่านี่ผ่านี่ก็คุณหมอเอาเอาเนื้อตรงเนี้ยค่ะมาแปะเนื้อตรงเนี่ยเห็นรอยพี่ยาวๆนี่ไหม
อ๋อนิดนึงนิดหน่อย
อ๋อเอาเนื้อตรงไหปลาร้ามาแปะใช่ไหมฮะ
มามาแปะแปะรูเนี่ยค่ะแปะ แปะแปะแปะรูนี้
อ๋ อผมผมมีรูปเนื้ออยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยถือเนื้อนะ
อ่าอันนี้
อ่ะอันนี้คือเนื้อเนื้อตรงไหปลาร้านะครับ เขาเอาเนื้อตรงเนี้ยมาแปะตรงจมูกนะครับอ่ะ เขาเอาเนื้อตรงเนี้ยแปะตรงจมูก
ใช่
อ่า
มามาแปะตรงตรงสันนะคะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงปลายนะ
ตรงสัน อ๋อแปะตรงสันนะครับ
ใช่
อ่ะ
ตรงปลายไม่รู้คุณหมอทำยังไงคุณหมอ
ก็คือก่อน ก็คือเขาเอาซิลิโคนออกก่อนเลยอันดับแรกใช่ไหม
เป็นรูปซิลิโคนอันเก่า ที่เอาออกนะคะ
นี่ซิลิโคนที่
เนี่ย เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะ นี่คือซิลิโคนอันเก่าเนอะที่เอาออกไปนี่
ค่ะ
อันนี้ซิลิโคนพี่เขานะครับที่
ซิลิโคนเก่า
ที่ค้างอยู่คือ คืออันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เก็บก่อน
อันอันที่เห็น
นี่คือซิลิโคนอันนี้
อ่ะ ซิลิโคนอันนี้เลย ก็คืออันนี้คุณหมอเขาเอาออกมาก่อน แล้วก็ค่อยแปะเนื้อลงไป
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่
อืมก็คือแบบคุณหมอเขาจะวัด วัดนะครับอ่ะอันนี้คือ อันนี้คือวัดว่ารูจมูกเนี่ยกี่เซนกี่เซนแล้วก็วัดว่าเราต้องทำยังไงใช้เนื้อ
ใช้ชิ้นเนื้อยังไง
ใช้ชิ้นเนื้อยังไงมาแปะนะครับอันนี้ก็คือหมอเขาวัดก่อน
อะไรอย่างนี้ อืม
อ่า อันนี้ก็คือซิลิโคนนะครับ
เห็นตอนนั้นความรู้สึกพี่เครียดมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่
แบบติด
อ่า
พี่เครียดมากเลยพี่
ตกเครียดอืม
พี่คิดว่าพี่จะไม่มีจมูกอะค่ะ
อืมแบบไม่กล้าออกไปไหนหรืออะไรยังไงกันไหมคะ
โอ้ยอย่างนั้นเลยไม่กล้าออกไปไหนถ้าจะออกข้างนอกทีก็หาพลาสเตอร์มาแปะปิดบังไว้ค่ะไม่ให้ใครเห็น
อืม
แล้วก็ใส่แมส
ค่ะแล้วเดี๋ยวคุณหมอชลธิศทำให้อาจารย์หมอชลธิศทำให้แล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้ความรู้สึกเปลี่ยนไปไหม
ตอนที่ทำก็อุ้ยโล่งเลยค่ะแบบ มีจมูกแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อคือแบบ
คือแบบรู้สึกดีใจอะรู้สึก
คือตอนนั้นคือทำเสร็จเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมพี่ก็ทำเสร็จออกมาก็
ใช่ ทั้งทั้งที่ยังไม่
ก็มี
ยังไม่เห็นผลนะแค่คุณหมอทำให้ก็ก็ดีใจแล้วอะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วแบบเป็นยังไงฮะแบบคุณหมอได้พูดอะไรต่อไหมฮะว่าเราจะรักษายังไง
คุณหมอบอกว่าต้องรักษาเป็นปี เพราะมันใหญ่มากมันมันต้องทำบ่อยๆไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วติด
อ๋อคือคุณหมอเขาเอาเนื้อตรงไหปลาร้ามาปิด
ค่ะ
แล้วใช้อะไรใส่เข้าไปแทนซิลิโคนฮะ
ใช้ไขมันไขมันที่หน้าท้องของพี่ค่ะ
ไขมันหน้าท้องใช่ไหมคะ
ใช
อ๋อก็คือใช้ไขมันก็คือในจมูกพี่ตอนนี้คือมีไขมันอยู่
่ มีไขมันอยู่
อ๋อแล้วแล้วเป็นไงมาไงฮะ เราเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันไขมันมันจะหายหรือเนื้อที่มัน
ไขมันไขมันคุณหมอก็บอกมันจะไม่อยู่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
มันติดไหม ฮะ
ก็
มันก็ยังอยู่แต่ไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอน ตอนแรกก็โด่งมากเลยนะคะโด่งมากตอนนี้ตอนนี้
อืม
อ๋อ
ทำ อันนี้คือทำรอบสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
ทำได้ประมาณสองเดือนแล้วค่ะรอบสุดท้ายนะ มันก็ติดติดอยู่เนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยค่ะ
อ๋อ อืมเอาเห็นผมได้ข่าวบอกว่าพี่เนื้อเนื้อตรงไหปลาร้ามันไม่ติด
อ๋อไม่ติดใช่ค่ะครั้งแรกอ่ะไม่ติดเลยค่ะเนื้อคุณคุณหมอต้อง แคะเนื้อออกใหม่ทั้งหมดเลยมันไม่ติดมันดำมันตกสะเก็ด
อืม
อ๋อก็คือใส่เข้าไปแล้วแปะเย็บเข้าไปแล้วมันมันไม่ติด
ไม่ติดมันตายมันตายไปเลย
มันดำมันตายเนื้อมันตายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคุณหมอก็เลยแบบต้องทำใหม่รื้อใหม่แล้วคุณหมอ
ทำ ทำใหม่อีกรอบ
แล้วคุณหมอเขาใช้ใช้ยังไงฮะ
เอ่อคราวนี้ขยุ่มมาค่ะ ขยุ่มมาจากข้างเนี้ยขขยุ่มมาจากตานะคะ
โอ้ยเดี๋ยวพี่พี่พี่จับได้เหรอตอนนี้
ไม่เจ็บไม่
จับได้เหรอ
จับได้ไม่เจ็บเลยไม่ไม่เจ็บเลย
อะไรแล้วใช่ไหมโอเค
ไม่เจ็บเลยเหรอ
ไม่เจ็บ คุณหมอขยุ่มขึ้นมาขยุ่มขึ้นมาไงไม่รู้ค่ะพี่ก็หลับเนาะ
โอ้ โหพี่ อันนี้พี่จับได้เลยเหรอเนี่ย
จับได้ไม่มีอะไรมีแต่ไขมันพี่อยู่ในเนี้ย
อืมมีแต่ไขมัน
โอ้จับจับทะลุอย่างนี้นะพี่
แล้วก็กระดูกพี่เนี่ย
อ๋อ
นี่นะคะจะทะลุแบบนี้
ก็คือใช้เนื้อข้างๆหนังข้างๆข้างๆจมูก
ข้างๆตาเนี่ยค่ะ
ข้างๆตาขยุ่มมาเย็บมา
อันนี้คือรูรูนี้นะคะแต่ไม่ไม่ใช่รูปลายนี้นะ
อ๋อแล้วรูปลายนี่เขาใช้ยังไงฮะ
ไม่ไม่ใช่รูปลายนะรูปลายนี่คุณหมอโอ้ยคุณหมอทำไงไม่รู้อ่ะ
อ๋อแต่พี่พี่ก็ยังไม่รู้ว่าคุณหมอใช้อะไรทำเย็บปลาย
แต่ คงทำเหมือนกันมั้งพี่ก็
ก็ก็เย็บเย็บกันแล้วก็มันก็ติดน่าจะประมาณนั้นเนาะพี่
ค่ะ
ก็
แต่ตรงปลายติดง่ายค่ะ ครั้งแรกตรงปลายติดเลยนะคะปลายปลายเนี่ย
อ๋อใช้เนื้อไอ้ตรงไหปลาร้ามามันก็ติดใช่ไหมพี่ตรงปลาย
ค่ะแต่ตรงสันอ่ะไม่ติด
อ๋อ
ใช่ตรงปลายไม่มีปัญหาเลย
อืม มีมีคนถามพี่ คืออันนี้คือลูกค้าก็คือแบบคนที่ดูอยู่นะครับพี่ว่าเขาถามว่าทำไมถึงทะลุว่าทำมากี่ปีแล้วทำไมถึงจะทะลุ
อ๋อจมูกที่พี่เสริมซิลิโคนน่ะนะสองปีค่ะ ทำไมถึงทะลุเพราะพี่ไปร้อยไหมดีดปลายไงคะ
อ๋อก็คือเสริมมาสองปีก็ปกติแต่ไปร้อยไหมติดปลาย
ค่ะ ใช่
ก็ไปเชื่อโฆษณาเลยไปเชื่อ
ใช่ค่ะ
อยากได้อยากได้โด่งโด่งอยากได้เชิดเชิด
อยากได้ อยากได้ตุ๊กตา
อยากได้แบบเชิดเชิดโด่งโด่ง
แต่มันก็สวยจริงนะคะถ้าออกมาสวยสวยจริงๆแต่มันทะลุอะสิ
แต่ แต่ไม่คุ้มนะ
ไม่ไม่คุ้มค่ะไม่คุ้ม
ไม่คุ้มนะสวยสวยแต่ไม่คุ้มนะ
ถ้ารู้ว่ามันจะทะลุพี่ไม่ไปร้อยหรอกค่ะ
อืมมันมันเสียมันเสียอะไรไปบ้างพี่
โอ้ยเสียเวลาเนี่ยพี่ต้องมารักษาตัวเสียเวลาเสียความรู้สึกมัน
อืม
มันไม่รู้ว่ามันจะกลับคืนได้ไหมอ่ะใช่ไหม
อืม ก็เสียไปเยอะเลยนะพี่
พี่
ตั้งตั้งหนึ่งปีเลยนะพี่พี่พี่มาคลินิกนี่นับครั้งได้ไหม หรือ
อุ้ยอย่าไปนับเลย <laughs> มามาทุกวัน
เกิน
เยอะใช่ไหมคะ
เกินเกินสิบครั้งเออเกินยี่สิบครั้งอะ
<laughs> มาทุกวัน
โอ้แบบมาแบบมาบ่อยมากพี่ผมเห็นผมเห็นพี่เขาตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ย
ใช่
คือแบบมาจนแบบ
ช่วงแรกๆอ่ะสองเดือนอ่ะมาทุกวันอ่ะ
โอ
เพราะคุณหมอต้องดูแผลต้องล้างแผลนะคะ
้ อืมก็คือเสียเวลาเสียเวลาไปเลยแบบทั้ง่ปีเลยอ่ะ
ใช่ ใช ใช่ค่ะ
เพื่อเพื่อให้ได้แบบสวยเหมือนเดิม
ค่ะ
อืม แล้วแบบ สุดท้ายแล้วพี่ก็ ขัดก็เสร็จสมบูรณ์หรือยัง
อันนี้คุณหมอว่า ปีหน้าคุณหมอจะใส่เนื้อเยื่อเทียมให้
อืม
อ๋อไหนไหนขอดูข้างๆหน่อยพี่
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตดูข้างๆนะคะ
อ่ะไหนหันหันหัน
หันหันเหรอ
หันข้างหน่อยค่ะ
ใช่ อ๋อ
นี่นะคะมีมิติเนาะ
อันนี้ก็
จากที่เป็นอย่างนี้
โอ้พี่แค่นี้ก็สวยแล้วนะพี่
หมายหมายถึงถ้าใช่คุณหมอว่าถ้าพี่พอใจแค่นี้ก็ไม่ต้องทำแต่ถ้า
อ๋อ อยากได้ให้มันมีมีโด่งๆขึ้นอีกนิดนึง
ถ้าอยากได้อีกก็ทำปีหน้าปีนี้คุณหมอไม่ทำให้แล้ว
เอ้ยคุณหมออนุญาตให้
ใช่ค่ะคุณหมอชลธิศเนี่ยค่ะแต่ปีนี้
อ๋อ
ปีนี้แกไม่ทำให้แล้วค่ะปีนี้แกบอกพอแค่นี้
อ๋อ
คือต้องรอให้มันติด
คือ
อื
อื
ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ
ม
ใช่ค่ะรออีกเป็นปีอะค่ะ
เป็นเคสแก้เนาะ
ขอขออีกข้างหนึ่งฮะอ่า
มีคนเมนว่าสวยมากๆเลยค่ะพี่เขาสวยมากนะคะ
อ๋ออันนี้ก็จะเห็นรอยนิดๆหน่อยๆนะครับแต่แต่ไม่เป็นปัญหาอะไรอ่่าขอขอหน้าตรงนะครับ
ใช
อ่าก็ก็คือพี่สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับพี่เขาทะลุ มาแบบอย่างนี้ <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะเรียกยังไง ไปร้อยไหมไปร้อยไหมตรงปลายเนี่ยขึ้นแต่ทะลุตรงนี้เฉยเลย
อ่า
เพราะซิลิโคนมันค้ำกันมั้งพี่ว่า
มันอักเสบปะคะตอนนั้น
ใช่ค่ะ มันแดงก่อนนะ
เออผม
แดงก่อนแล้วอักเสบเนาะ
มันแดงเหมือนเป็นสิวอะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไป
อืม
ร้อยไหมตรงปลายแต่สันเนี่ยทะลุก่อนเลย
อืม
ใช่สันทะลุก่อนเลย
แล้วก็ตรงปลายนี่ก็ทะลุตามก็
ทะลุตาม
กลายเป็นอย่างนี้ โอ้โห
ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ตอนนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคะ happy ขึ้นไหม
ตอนนี้ happy ขึ้นเยอะมาก
อืมก็กล้าออกไปแบบ
<laughs> ใช่ค่ะ
อืมก็แบบไม่
ถึงจะมีแผลเป็นก็ไม่เป็นไรพี่แต่งหน้ากบๆเอา
อ๋อ
นี่แต่งหน้าก็เนียนสวยแล้ว
อันนี้ก็แต่งหน้า
ถ้าไม่แต่งนี้ก็เห็นแผลเป็นอยู่นะคะพูดตามตรงมันก็เห็นนะเนาะ
บางๆนิดหน่อย
อืม
เพราะเพราะมันใหญ่ขนาดนี้มันก็มีอะเนาะ
เนาะ ใช่
อ๋อแต่แต่ผมว่านี่ก็โอเคแล้วนะแบบถ้าคนไม่สังเกตอ่ะ
โอเคใช่
คือไม่รู้เลย
ใช่ค่ะใช่
คือแบบไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้มาก่อนอ่ะ
ใช่
อ่าพูดง่ายๆเลยอ่ะ
ใช่
อาจจะเป็นแค่รอยแบบเหมือนโดน
สิวหรือแผลอะไรอ่า
โดนโดนมีดปาดโดนอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง แต่นี่คือแบบไม่รู้เลยว่าเคยจมูกทะลุมาก่อน แล้วแบบเนื้อหายไปเยอะเลย อืม อ่ะแล้วแบบ ตอนนี้ก็มาเจอคุณหมอแล้วพี่จะบินกลับ เหรอครับ
พี่กลับมาลืนนี้ค่ะ
อ๋อ
กลับ
อันนี้
กลับมาเรื่องนี้
ฝรั่งเศสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยแบบ
มาลืนนี้ มาให้คุณหมอดูผลก่อนไปค่ะ
ผม อ่าก็เลยแบบมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เขาจะกลับแล้วนะครับ
แล้วก็ฉีดยาด้วยคุณหมอฉีดยาให้วันนี้
วันนี้ก็ฉีดยาด้วย
อ๋อมาฉีดยาด้วยฮะ
ใช่
ก็เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่
ค่ะ
มาอัปเดตกันว่าจะเป็นยังไงอ้าวพี่ฝากบอกถึงคนที่ดูอยู่ตอนนี้หน่อย
ค่ะ
ว่า ยังไงบ้างว่าแบบ พอให้จมูกเนี่ย <laughs> พอแก้พอ เรียกว่าไงอะถ้าแก้แล้วมันจะยาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
จมูกก็ถ้าถ้าปล่อยให้ทะลุเหมือนพี่นะคะใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันแก้หลายขั้นตอนมันยากอะค่ะต้องใช้เวลาเป็นปีนะคะ
พี่เสียเวลาเสียเวลาเสียเงิน
เสียใจด้วยค่ะ
เสียใจ
เสียใจด้วย
สำคัญคือเสียใจเสียใจเนาะเงินไม่เท่าไหร่หรอกค่ะหาได้
แล้ว ตอน อ่า
เนาะพี่ว่างั้น
แต่เสียใจนี่แบบ
เสียเสียใจเสีย
ตอนนั้นพี่แบบร้องร้องไห้แบบหนักมากด้วยครับพี่
อุ้ยมันมันเศร้าเนาะไม่กล้าไปเจอผู้คนอะไม่รู้จะพูดยังไงเนาะอืมอย่างนี้มันจะไปยังไง
อืม โหแต่แบบ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะรักษาได้ไหมที่สำคัญอะที่พี่โชคดีมากๆเลยที่พี่ มาที่นี่ที่ธีรพรเนี่ยค่ะ
ต้อง ต้องบอกว่าโชคพี่โชคดีมากๆเลย
ใช่พี่โชคดีมาก
อืมต้องบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้เคสนี้คือแบบ จะไม่ใช่ทุกคนนะครับว่าจะ จะโชคดีแบบพี่เขาเพราะคุณหมอตอนแรกเขาก็บอกไว้ว่าแบบไม่รู้ว่าจะทำได้หรือไม่
ใช่ค่ะคุณหมอหนักใจเลยคุณหมอแบบ
ต้องต้องไปหาเวลาคิดอะสองวันเลย
สองวันเลยค่ะ
ก็คงก็คงหาแบบถามถามว่าแบบต้องใช้วิธีไหนยังไงอะไรยังไงบ้างนั่นแหละค่ะเพราะคุณหมอเขาก็ต้อง ใช้ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายคนในการทำใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ก็คืออันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์และก็เป็นประสบการณ์ ที่พี่เขาเจอมานะครับถ้าใครอยากสวยก็
<laughs>
ก็สวยได้แต่ให้พอดีนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับอ่าสวัสดีนะครับผม
อืม
สวัสดีค่ะพี่ยา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ